ในช่วงนี้นะครับทางร้าน Outdoor Rental ของเราได้ร่วมกับทาง Thailand Outdoor Shop นะครับจัด Promotion สำหรับ ลูกค้าหรือผู้ที่มีความคิดว่าอยากจะทดลอง การกางเต็นท์การไปแคมปิ้งดูว่าจะเหมาะกับเราไหมหรือว่าเราอยากจะได้เต็นท์แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอารุ่นไหนดีนะครับซึ่ง จะมีทั้งหมด สาม แบรนด์นะครับที่มาจัดก็คือมี Coleman Blackdeer แล้วก็ Nordisk ทั้ง สาม แบรนด์นี้เมื่อลูกค้ามาทำการเช่าอุปกรณ์ที่เป็นเซตที่เราจัดไว้ให้แล้วเนี่ย ไปทดลองใช้เมื่อนำมาคืนเนี่ยเราจะมี voucher ที่สามารถไปซื้อ เต็นท์กับทาง Thailand Outdoor Shop นะครับซึ่งจะมีมูลค่าของ voucher ถ้าเป็น Nordisk นี่จะได้ส่วนลด สองพัน บาทเลยนะครับถ้าเป็น Coleman จะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็น Blackdeer จะได้ส่วนลด ห้าร้อย บาทนะครับ อุปกรณ์ที่เราจัดเป็นเซตเนี่ยสำหรับชุด Coleman นะครับเดี๋ยวเรามาดูชุด Coleman กันก่อนก็จะมีโต๊ะหนึ่งตัวมีเก้าอี้สองตัวนะครับซึ่งเก้าอี้เนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับในจำนวนสองตัวแล้วก็จะมีเต็นท์หนึ่งหลังรวมถึง จะมีไฟให้ด้วยเป็น แอล อี ดี นะครับสวยงาม และที่สำคัญคือช่วงนี้ร้อนเรามีพัดลมแถมให้ฟรีนะครับเพื่อนำไปใช้พัดลมตัวนี้จะมีแบตในตัว นะครับแล้วก็สามารถกันละอองน้ำละอองฝนได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเต็นท์กันว่าสามตัวที่เรานำมาจัดเซตให้เช่าเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะผมลืมบอกไปเซต Coleman สามตัวนี้ที่ให้ลูกค้าเช่าราคาค่าเช่าแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทแค่นั้นเอง ลูกค้าจะได้ไปใช้ สองวัน ซึ่งเราบวกวันเดินทางให้อีกสองวันฟรีเท่ากับลูกค้าได้ไปสี่วันเลยนะครับ ในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทแถมยังได้ voucher กลับมาอีก หนึ่งพัน นะครับเวลาไปซื้อเต็นท์ที่ Thailand Outdoor Shop นะครับโอเคตัวแรกเรามาดู เป็นเต็นท์สไตล์ทรงกระโจม นะครับตัวนี้ชื่อว่า Coleman Excursion Teepee นะครับ เป็นเต็นท์ที่เป็นทรงกระโจมสวยงามสีสวย แล้วก็ นอนได้ สองถึงสาม คนสบายๆเลยซึ่งจริงๆผมว่านอนสี่คนนี่ยังอัดกันเข้าไปได้เลยนะครับข้างในค่อนข้างใหญ่เลย นะครับตัวต่อมา จะเป็น ตัวรุ่นยอดฮิตตลอดกาลเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Coleman Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ สามารถที่จะเข้าไปอยู่ยืนภายในได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้สบายสำหรับคุณผู้หญิงนะครับแล้วก็นอนกันได้ สี่ห้า คนสบายๆเลย นะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย ก็คือ Tough Dome สามศูนย์สองห้า ตัวนี้พิเศษขึ้นไปอีกเป็นเต็นท์ระดับพรีเมียมเลยแต่เรานำมาจัดเป็นเซต Promotion ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับตัวนี้มีเทคโนโลยี Dark Room อยู่ข้างในนั่นหมายความว่าจะทำให้อุณหภูมิภายในเต็นท์เนี่ย ไม่สูงมากนัก นะครับเมื่อเทียบกับ เต็นท์ที่เป็นผ้า พี ยู ธรรมดานะครับแล้วที่สำคัญ มันมืด นะครับใครที่นอนตื่นสาย แล้วไม่ชอบแดดตอนเช้ารุ่นนี้เหมาะเลยเพราะว่าเราแทบจะไม่รู้เลยครับว่าข้างนอกกี่โมงแล้ว นะครับ แล้วก็เป็นเต็นท์ที่สวยงาม อีกรุ่นหนึ่งของ Coleman เลยครับที่เรานำมาจัดโปรโมชั่น เดี๋ยวเราไปดูของ Blackdeer กัน สำหรับเซตของ Blackdeer นะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ Teepee with Tarp ชุดนี้จะคุ้มค่ามากเพราะว่าได้ tarp ไปด้วยนะครับแล้วก็เต็นท์เป็นทรงกระโจมนะครับสวยงาม สามารถนอนได้ สองถึงสาม คนสบายๆเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีมาให้ในชุดก็จะมีเก้าอี้สองตัวนะครับมีสองรุ่นเลยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าชอบแบบไหนมีโต๊ะอลูมิเนียมลายไม้อย่างดีหนึ่งตัวนะครับมีไฟ แอล อี ดี ของ Coleman แล้วก็มีพัดลมแถมให้เหมือนกันครับ ในราคาเช่าแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทเองแล้วก็ได้ voucher ห้าร้อย บาทกลับไปด้วยนะครับคุ้มค่ามากเซตนี้ ประกอบง่ายด้วยครับ และสำหรับเซตของเต็นท์ยี่ห้อ Nordisk นะครับตัวนี้จะเป็นเต็นท์ที่อยากนำเสนอมากๆเพราะว่าเป็นเต็นท์ในระดับเรียกว่าเป็น high-end เลยนะครับเป็นเต็นท์จากประเทศเดนมาร์ก ชื่อว่า Nordisk นะครับ คุณสมบัติพิเศษของเต็นท์จาก Nordisk ในตระกูล Legacy เนี้ยก็คือเขาใช้ผ้าที่เป็นเรียกว่าเป็น Technical Cotton ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการระบายอากาศได้ดีนะครับเวลาที่เราอยู่ในเต็นท์เนี่ย เราจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยระหว่างเต็นท์ Nordisk Legacy กับเต็นท์อื่นๆในตลาดนะครับอยู่สบายมาก นะครับเต็นท์ Nordisk แล้วก็สองรุ่นที่เรานำมาจัดโปรโมชั่นเนี่ยคือรุ่นยอดฮิต ของ Nordisk เลย ตัวนี้คือ Asgard เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเป็นเต็นท์ทรงกระโจมที่ ไม่ว่ายุคสมัยไหนมองเมื่อไหร่ก็มีเสน่ห์นะครับนอนได้ สองถึงสาม คนสบายๆ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Vimo ห้าจุดหก นะครับ Vimo ห้าจุดหก ก็เป็นเต็นท์ที่นอนสบายเช่นเดียวกันนะครับเป็นเต็นท์ที่สูงเราสามารถเดินเข้าเดินออกได้โดยไม่ต้องก้มแล้วก็ไม่มีเสากลางด้วยนะครับ เป็นผ้า Technical Cotton เหมือนกัน นะครับอยู่สบาย โอ อาร์ กว้างขวาง แต่ที่สำคัญระบายอากาศดีนะครับเวลาอยู่ข้างในจะรู้สึกเลยว่าเย็น นะครับในเซตนี้เรามีให้มาก็คือมีเก้าอี้สองตัวนะครับจะมีสองรุ่นคือรุ่นรุ่นนี้เรียกว่า Sling Chair นะครับเป็นของ Coleman Sling Chair สามารถตั้งในลำธารในน้ำได้นะครับแล้วก็มีที่วางเครื่องดื่มเย็นๆ เอาไว้จิบ ได้ด้วย นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ อ๋อแล้วก็เก้าอี้อีก ชุดหนึ่งที่สามารถเลือกได้นะครับเก้าอี้สองตัวที่เราให้เนี่ยเลือกได้เลยตัวนี้คือ Ray Chair ของ Coleman นะครับ Ray Chair นี่เป็นเก้าอี้ที่ ใครได้นั่ง ก็ชอบนะครับปรับระดับได้ถึงสามระดับ นะครับปรับที่ตัว พนักแขนอันนี้ระดับที่สองนะครับระดับสามนี่ หลับได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับมาพร้อมกับโต๊ะอลูมิเนียม นะครับ ไฟเหมือนเดิมนะครับ Coleman แอล อี ดี แล้วก็แถมพัดลมให้ด้วย นะครับ เซตนี้เราจัดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็ได้ voucher จาก Thailand Outdoor Shop ไปอีก สองพัน นะครับ ไปซื้อเต็นท์ ที่ Thailand Outdoor Shop ได้ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจใครอยากจะ ทดลองเต็นท์ ไม่ว่าจะเป็น Coleman Black Deer หรือ Nordisk ก็รีบๆกันหน่อยครับ มาทดลองกัน แล้วก็ไปซื้อเต็นท์ในราคาที่ ได้ voucher ลดถูกลงไปอีก โปรโมชั่นพิเศษของทั้ง Nordisk Coleman แล้วก็ Black Deer ที่เราจัดขึ้นมา ร่วมกับ Thailand Outdoor Shop ลูกค้าสามารถ จองสิทธิ์เข้ามา ในการเช่าได้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ แต่ว่า voucher ที่ทาง Thailand Outdoor จะมีให้สามารถใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเลยครับ ยังไงลองดูนะครับ ถ้าสนใจ ติดต่อเข้ามาได้ทั้งทาง Line Official ของ Outdoors Rental นะครับ หรือ Facebook ก็ได้นะครับ